สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องชีวิตติดดิน in Germany กันอีกแล้วนะคะ ช่องที่ดูง่ายๆสบายๆ ไม่มีดราม่านะคะ มีแต่เรื่องดีๆ เรื่องความสวยงาม แล้วก็เรื่องที่ดีต่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาทำสมูทตี้กันนะคะเพื่อนๆ ผลไม้ปั่นนะคะ ก็มีผลไม้อยู่ที่บ้านค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปตลาดแต่ว่าก็มีของที่เราซื้อๆมาทิ้งไว้แล้วนะคะ เขาก็สุกงอมเต็มที่ค่ะ เดี๋ยวกินไม่ทันก็เลยต้องเอามาปั่นนะคะ ก็จะมีองุ่นค่ะ องุ่นแดงนะคะ มีมะม่วงสุกค่ะเพื่อนๆ ก็จะเริ่มงอมแล้วนะคะ เดี๋ยวกินไม่ทันค่ะ แอปเปิลนะคะ ปอกไว้สักพักแล้วก็จะออกสีคล้ำๆนิดนึง แล้วก็มีเมลอนนะคะเพื่อนๆ แตงโมค่ะ แล้วก็กล้วยนะคะ มีแค่นี้แหละค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปตลาดเลยนะคะ ก็เลยจะกินของเก่าก่อนค่ะ เอามาปั่นทำน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ใส่กล้วยลงไปค่ะ กล้วย เมลอนนะคะ เมลอนค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ต่อไปก็เป็นมะม่วงนะคะ มะม่วง มันงอมแล้วค่ะเพื่อน แล้วก็มีแอปเปิ้ล แล้วก็มีแตงโมค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปสักหน่อย แล้วหน่อยจะเอานมสดใส่เข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาปั่นก็จะได้ปั่นง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ปิดฝา เสร็จแล้วค่ะ น้ำปั่นเพื่อสุขภาพของเรานะคะ ใส่แก้วกันเลยค่ะ คือผลไม้ที่สุกแล้วอย่าปล่อยให้เน่าเสียนะคะ เสียดายค่ะเพื่อนๆ วิตามินทั้งนั้นเลยนะคะ เอามาปั่นแล้วก็ดื่มคลายร้อนกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ไม่เสียของแล้วก็ได้วิตามินนะคะ แล้วก็ได้คลายร้อนด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้สองแก้วค่ะวันนี้ สีสันก็ดูดีทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ส่วนที่เหลือค่ะ ส่วนอันนี้ที่ปั่นแล้วนะคะ น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆ อืม ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ ไม่มีน้ำตาลเพิ่มเติมนะคะ ใส่นมสดเข้าไปนิดเดียวเอง นอกนั้นเป็นผลไม้ล้วนๆ แล้วก็น้ำแข็งค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ ผลไม้ที่เหลืออย่าปล่อยให้เน่าทิ้งค่ะ เอามาปั่นกินกันดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กันเสมอมานะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านรักษาสุขภาพ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ชีวิตติดติดดินเยอรมนีต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ